อันนี้มันต้องเป็นปองเหมือนกันหรือเปล่าวะ
เหมือนกันครับลูกปิงปอง
เพราะจับได้ก็ตัวเองสิงห์สนุกสวย
มาแล้วครับชุดแรกนะครับเรามาลุ้นกันนะครับ
อย่าปรบมือให้คนนะ สิงห์สนุก
เดี๋ยวเอาน้องไปถึง ครับ
ครับก็อยู่ บี เอ็ม อาร์
มาจากโรงเรียน
สมชาติครับ
อ่ะสมชาติรุ่น นึกรุ่นช้าช้าช้า มาจากไหนเดี๋ยวกันนะ อยู่เป็นคนกรุงเทพ เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด อะไรอย่าง พยายามจะซักถามไง
สเปคสาวที่ชอบ
บ้านเยาวราช
บ้านอยู่เยาวราช
กี่นิ้ว
กี่นิ้ว
ไม่มีนิ้วอยู่กี่นิ้วสิบนิ้วครบโอเคฉันฉันรู้ว่าทุกคนละภาพหรือเปล่า
อ่าโอเคครับโอเคครับน้องนินนะครับ บี เอ็ม อาร์ อ่าน้องคนละวันเลยครับ ฟังฟังเพื่อนด้วยนะฟังเพื่อนด้วยนะ
ชื่อกอครับอยู่บริหารธุรกิจจบจากสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี
สวนกุหลาบวิทยาลัยอ๋อนนทบุรี
ก็เป็นคนนนทบุรีหรือเปล่า
เป็นคนนนทบุรีหรือเปล่า
ก็ไม่ได้เป็นโดยกำเนิดนะ
ฮะ
ไม่ได้เป็นโดยกำเนิด
บ้านอยู่ไหนงามวงวาน
ปากเกร็ดอ่าโอเคครับเชิญนั่งครับ
ครับผม
นี่นี่น้องคนนี้ติดค่ายติดค่ายรัฐด้วยไปค่ายรัฐชื่ออะไรนะมิว มิน
มิน
มิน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 เป็นเด็กเพชรศิริน
ศิรินครับรุ่นร้อยยี่สิบสาม
ตายรุ่นเดียวกันเลย
แล้วไม่รู้จักจู
ไม่ผมรุ่นเดียวกับเขา
อ่าเอาละ
ครับผม
ชื่อวิน จบจากเพชรศิริน
สาขาอะไรนะสาขา
ไอ อาร์
ไอ ไอ เอ ไอ เอ
ไอ อาร์ อยู่บ้านของมันแพง
ไม่ต้องบอกบ้านบ้านที่แซวเล่นบ้านที่ถามเล่น
ครับ
บ้านบ้านบางแค อ่า
บางแค
น้องข้าวน้องข้าว
มาจาก
ครับ
ชื่อข้าวจบมาจากเทวะศรีอนุสรณ์ อยู่ บี เอ็ม ไอ อาร์โรงเรียนนี้อยู่
ตรงซังฮีตรงซังฮี
โรงเรียนที่สองค่ะ
วอเตอร์ฟอนต์ เด็ดมาก
มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งนะชื่อปูเป้
อ่าอ่าน้อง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 ฟัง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 น้องปลา
จบมาจากสตรี
สตรีวิทย์สตรีวิทย์
จะไม่เจอพี่เมย์ค่ะ
พี่เมย์พี่เมย์เป็นเด็กสตรีวิทย์นะครับเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมา
อยู่สาขา
ฉันก็มาจากสตรีวิทย์นะฉันแบบรุ่นประท้วงเนี่ยเรื่องซอยหมู
จบจากไหนนะครับ
ศึกษานารี
ศึกษานารีได้ได้ครับได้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 
พี่ก็มีค่ะพี่มาจากเรียนศึกษาสามบุญ
อ่าน้องเก๋น้องเก๋
ค่ะชื่อเก๋มาจากราชบางแก้ว
ตอนนี้บางแก้วสาขาบอกเขาไปเลยจะปักเป็นคำจัดมา
ปกครอง
เย้
หนึ่งเดียวในเขา
สาขานี้คนไม่แรงจริงเรียนไม่ได้นะคะเป็นเลขไป
อ้อมค่ะอยู่ ไอ อาร์ มาจากโคราช
โอ้ยสวยเหมือนฉันเลย
จู
จากเรียนอะไรคะโคราช พี่จุ๋ยสุรานารี
ไม่ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ที่ที่ใช้ภาษาอังกฤษเลย
จุค่ะจบจากสายปัญญาค่ะ
สายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์
ใช่สายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะรุ่น เก้าสิบสอง ค่ะติด บี เอ็ม ไอ อาร์ รุ่นที่หนึ่งแต่กำลังจะเอา ไอ เอ ค่ะเพราะอยากอยู่หอ
อยากอะไรนะ อยากอยู่หอไปหอพี่ไหม ขอโทษครับ